วันนี้เรามาเล่นเกมกันอีกค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ห้องพักค่ะ ในโรงแรม InterContinental Pattaya นะคะ
โหมี accent ไม่เพราะเลยอะ
ทำไม
คอนติเนนตัลเลยเหรอ
เป็นสำเนียงไทย เป็นชื่อไทย InterContinental Pattaya แต่เอาสำเนียงอังกฤษเดี๋ยวไปเรียกพิมพ์มา ก็คือว่าวันที่เราจะเล่นเกมคือตอนนี้น้องพิมพ์มาด้วยนะ แต่น้องพิมพ์อยู่ในห้องน้ำค่ะ ในห้องส้วมเลยเอาไปขังไว้ในนั้น เพราะว่าเราจะเล่นเกมซ่อนเงินแล้ว คราวที่แล้วเราไปเกาะพีพีเราก็ไปเล่นที่ห้องที่นั่นทีหนึ่งแล้วนะ คราวนั้นนี่คือ Amazing มาก เขาเขาเรียกว่าอะไรแบบเกินคาดอะพิมพ์เขาหาได้ตั้ง สามพัน เพราะว่าเราอะประมาทเกินไปเราบางอันเราก็ให้เขาง่ายๆ เพราะว่าเรากลัวเขาหาไม่เจอเรานึกว่าเขาแบบตาถั่วอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขาเขาแบบละเอียดเหมือนกันครั้งนี้เราจะซ่อนแบบยากกว่าเดิมเอาตังค์ไปไหนคะ
มีเท่าไหร่แค่ม้วนมีเท่าไหร่
หนึ่งหนึ่งหมื่นบาทไง
โอ้โห
สิบที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเราจะซ่อนสิบที่ถ้าเจอก็ไปเลยแต่ครั้งเนี้ยคิดว่ายากที่จะเจอเพราะว่าป๊ากับแม่คิดมาแล้วว่าเขาจะต้องไม่เจอแน่นอนแต่ไอ้สิบที่เนี้ยช่วยกรุณาจำด้วยนะว่าอยู่ไหน
อ่ะจุดหนึ่งค่ะตรงนี้
จุดที่หนึ่งตรงไหนเขาแอบดูหรือเปล่าเนี่ยตรงไหนอ่าอย่าหล่นลงมานะนี่หนึ่ง
ครับ โอเคเยี่ยม
จำด้วยนะเพราะมันแนบเนียนมากเลยอันเนี้ย
สองนี่ค่ะ
สอง
อืม
นี้นี้ถูกไหม
อืม
สองนี่ถ้ามันร่วงพรวดลงมานี่จบกันเลยนะ
นั่นมันโอเค
แล้วถ้าห้องข้างเนี้ยเปิดมาเอาไปเลยนะเตอร์เขาแตก พิมพิมเสร็จแล้วค่ะออกมาได้คราวนี้หวังคิดว่าจะได้กี่ใบ
สาม
สามเลยเหรอคราวนี้นะมีกติกาเพิ่มเติมคือไม่ต้องหาในกระเป๋าที่เป็นของเราที่เอามาจากบ้านอย่างเช่นพวกกระเป๋าอย่างพวกเนี้ยที่เป็นของของเราหรือกระเป๋าเดินทางกระเป๋าโน้ตบุ๊ก
กระเป๋าโน้ตบุ๊กลูก
ไม่หาทีนี้ก็ได้
ไม่ไม่ใส่ไงกติกาใหม่คือเราจะไม่ได้ใส่ในกระเป๋าของเราหรือเสื้อผ้าของเราเลยไม่มีอยู่ในของเราเลยเป็นของของโรงแรมทั้งหมด
หายแล้ ว ไม่มีจับเวลานะคะ
แล้ว อย่างเนี่ยที่เป็นของเรากระเป๋าครีม
มี
อะไรพวกเนี้ยกระเป๋า
กติกาเพิ่มเติม
พวกนี้ไม่มีเลย
กติกาเพิ่มเติมจับเวลาสิบนาทีค่ะ
หนึ่งสองสามเริ่ม
เริ่มตู้เย็นครับตู้เย็นมาแล้วค่ะ
นี่แล้วก็มีกติกาอย่างหนึ่งห้ามทำลายข้าวของของโรงแรม คราวที่แล้วไว้ในแก้วไงคราวนี้เลยพลิกแก้วดูก่อนอ่ะไม่มี อุ้ยเบาๆเบา
อืม
อุ้ยตายแล้ว
ๆอะไร
มีไหมเอ่ย มีไหมเอ่ย
อุ้ย <laughs> หัวมาชนกล้อง
อ่ะห้องนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นห้อง type ที่เรียกว่า club อะไรนะ pool terrace ก็คือว่าเรามี terrace คือมีระเบียงที่ยื่นออกไปเนี่ยใกล้กับสระว่ายน้ำอย่างตึกเนี้ยมันจะมีชั้นล่างชั้นบนใช่ไหมชั้นบนเนี่ยก็จะเรียกว่า ocean view ไงมองไปเห็นวิวทะเลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยห้องเราก็เรียกว่าห้องคลับเพราะว่ามันมี club benefit มันแบบ
หาไม่เจอสักใบเลยอ่ะ
มันใช้แบบไปกินข้าวที่กินของแบบนู่นนี่ที่คลับได้อะไรได้อย่างงี้ค่ะ แก้ว
เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ
อ่ะเสียบกับ ทำอะไรคะทำอะไรคะ เจอแล้ว มาทำไมหนูสงสัยอันนี้อ่ะ
สงสัยอันนี้เพราะว่า
ตอนแรกเขานึกว่าข้างบนเพราะเขามองไปข้างบนแล้วอันนี้อยู่ข้างล่างแล้วมันเห็นป้าเป็นคนคิด
เจอเจอแล้วหนึ่งพัน
โถ่เอ้ย อ่ะในตู้นี้จะมีไหมเจอแล้วนะคะหนึ่ง
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูเวลาก่อนนะว่ามันผ่าน
หนึ่งพัน
อยากกดดันฮะ
ตอนนี้ผ่านไปห้านาทีแล้วนะคะ เอ้ยไม่ใช่ ผ่านไปเอาเมื่อกี้เราตั้งเวลาเท่าไหร่ ป๊าป๊า
สิบนาที
ผ่านไปห้านาทีแล้วค่ะ
ต้องรีบกว่านี้ค่ะ
เร็วผ่านไปห้า เร็วเหลือห้านาที
มันอยู่ไหนคราวนี้ทำไมมันยากอย่างนี้ฮะ
อ่ะใบ้ให้ลองมองในสิ่งที่หนูคาดไม่ถึงอ่ะ มองในที่หนูคาดไม่ถึง
ที่ที่หนูคาดไม่ถึง
ทีวี
อย่าอย่าไปลื้อทีวีเขาหล่นลงมานะลูกหนูต้องชดใช้นะลูก
มันไม่มีอ่ะ
คิดตรงไหนอีกตรงไหนอีก
ที่ที่หนูคาดไม่ถึงเอ้ยอยู่ไหนอะ
เหลืออีกสองนาทีสี่สิบห้าวินาที
อย่าบอกนะว่าจะเจอแค่อันเดียว
ไม่ใช่ของของเราไม่ไม่อยู่ในของของเราเลย เฮ้ย
พันที่สองออกไปแล้ว
เฮ้ยพันที่สองเร็วคิดดีๆหนึ่งนาทียี่สิบห้าวินาที ดูในมุมมองต่างๆแล้วใบให้อ้าว ดูทำท่าเขาน่าเกลียดจัง
มันอยู่ไหนอะ
ตอนนี้เหลือเวลาอีกสี่สิบห้าวินาที ได้สองพันก็บุญแล้วบอกให้ มันยากมากเนี่ยเก่งมากเลยได้สองพันอันหลังบัตรนี่ยากเนาะทำไมเขารู้อ่ะ
อืม
เก่งนะเนี่ยใช้ได้ เหนือชั้นมากลูกเอ้ย ในทิชชู่ <laughs> ในเศษทิชชู่ ไม่มี อ่ะ มันจะหมดเวลาแล้วมานับถอยหลังกันดีกว่า
มันไม่มีอะ
สิบ เก้า แปด อะไรเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา
เย้ ได้แค่สองพัน
ชัวร์ดิ เพราะว่าคราวที่แล้วแม่เข็ด อ่ะ คราวนี้ได้ สองพัน บาทรับไปเลยนะคะ
รีบเลยนะคะ
อ่ะรีบเอาใส่กระเป๋าตังค์ ไม่จะบอกว่านี่คือใกล้เคียงไง เพราะคราวที่แล้ว สามพัน นี่ก็ถือว่าไม่เลวนะ เพราะว่าซ่อนยากมาก
ยากมากอันไหนเฉลย
ให้โอกาสหาดูอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าไม่ให้ตังค์แล้วนะ
เออ
ให้โอกาสหาเฉย
หนูสับเท้าไปหน่อย
เออหนูว่าไปเปิดกล่องเล็กแต่ไม่เปิดกล่องนี้
สับเท้าไปหน่อย อ่ะทีวีที่หนูโฉบโฉบไป
ทีวีหนูก็โฉบไปดูไปนี่ มันอยู่ตรงนี้
โอ้โห ทำไมมัน
ยากขนาดนี้
มันส่องดูไม่เห็นเลยค่ะ
ไอ้โต๊ะเนี่ย
โอ้โห
ฐานจะไป
เอาอันนี้มาติดไว้ ใจร้ายอ่ะ เห็นแล้ว
เห็นละอยู่นี้แต่หยิบไม่ได้
เห็นแล้วค่ะ
ต้องเปิดก่อน
โอ้
ร่วงลงไปแล้วอ่ะเก็บขึ้นมา อ่า ได้แล้วอีกหนึ่งใบ
ใช้ตรงนั้นจิ๋วหนูเงยหน้าขึ้นไปหนูจะเห็นเลย
เงยหน้ามองไปที่แม่บอกว่ามองไป
มองไปทางขวาหน่อย
มองไป
เห็นไหม
เห็นไหม
โอ้โห
เขาจะหักหรือเปล่าเนี่ย ลงมา นี่
จิ๋วอันเนี้ย
หนูเปิดออกมาดูแล้ว
อ้าว
หนูสับเท้าลูก นี่ไง
ทำไมมันมีอะหนูเปิด
ก็แม่หยอดไว้ตรงเนี้ย
เปิดลิ้นชักนี่ออกมาลูก แต่จริงแค่ซ่อนในลิ้นชักหนูก็ไม่เจอแล้วนะ
หนูหนูไม่เห็นรู้เลยว่ามันมีลิ้นชักนี้ด้วย
อ๋อ ข้างๆลิ้นชักเลยลูก
ตกมาละ
โอ้โหย
เหน็บไปข้างๆแล้วเปิดลิ้นชักปุ๊บมันก็จะร่วงลงมา
ทำไมโหดร้ายอย่างนี้อ่ะ
อ่ะสุดท้ายใช่ไหมคะ ช่างลูกหยิบมาเลย
อ๋อแม่เป็นคนซ่อนเอง
โอ้
ครบแล้วนะคะ
ได้ไปสองพันบาท
อ่ะตบมือให้หน่อยถือว่าเก่งถือว่าเก่ง
อ่าโอเค บ๊ายบาย สนุกไหม
อ่ะพี่เลย
สำหรับคลิปนี้นะคะ
ได้ไปสองพัน
อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ บ๊ายบา
เฮ้ยต้องสองพันต้องดีใจเยอะแล้ว
ย ดีใจค่ะ
ดีใจโอเค